บ ครับ ขอบคุณคุณไอดาราหวังด้วยนะครับ
ค่ะกลายเป็นแคมเปญ OREO BABYMONSTER TwistickDance นะคะ แต่ว่าทำไมต้องเป็น Dance เนี่ย เดี๋ยวขอส่งไมค์ต่อให้เมย์อธิบายให้ฟังกัน
เชิญเลยครับคุณเมย์
ค่ะ
สวัสดีค่ะก็
ครับต้อง dance ด้วยไหมฮะ
อุ๊ยเดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ของดีเจนุ้ยดีกว่านะคะณจุดนี้
ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องราวจะมาถึงนุ้ย
ค่ะก็ขอเล่าที่มาที่ไปของแคมเปญ TwistickDance ก่อนแล้วกันนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยแคมเปญนี้เนี่ยเราได้แรงบันดาลใจนะคะมาจากการที่ ความสนุกเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันของคนเราอะค่ะนั่นก็คือการที่เราได้กินของอร่อยจนต้องเต้นออกมานะคะถ้าใครยังคิดภาพไม่ออกดีเจนุ้ยคะ เวลาดีเจนุ้ยกินโอริโอก็คืออย่างนี้เลยนะคะ ก็
มี movement
ใช่ก็คิดว่าทุกคนคงจะมี moment นี้ใช่ไหมคะเวลาเรา
สั่งหยุดหรือยังฮะ
ยังไม่หยุดคิว
โอเคได้ค่ะได้แล้วค่ะ
โอเคแล้วโอเคแล้ว
โอเค
คิดว่าทุกคนคงเห็นภาพความอร่อยฟินจนต้อง dance อย่างเต็มที่แล้วนะคะก็นี่แหละค่ะ
ครับ
เป็นจุดเล็กๆในชีวิตประจำวันของเรานะคะที่เราได้กินของอร่อยที่มันฟินจนต้อง dance ออกมาเลย
รู้เลยเหรอทำสคริปต์เองป่ะฮะเนี่ย ทำไมทราบอุ้ยเก่งมากเลยอ่ะเก่งมากเลยฮะแล้วเตรียมกล้องเลยไหมฮะ BUS อยู่ไหนส่งเสียงหน่อยแล้ว และ PERSES ที่มาเชียร์ BUS ด้วยส่งเสียงให้หน่อยได้ไหมฮะ รวมใจเป็นหนึ่งเดียวคุณตอนนี้คนไทยต้องรักกัน <laughs> โอเคพร้อมไม่พร้อมพร้อมไม่พร้อม พร้อมนะกล้องพร้อมนะฮะกล้องพร้อมนะทุกคนพร้อมนะฮะสื่อมวลชนพร้อมนะฮะถ้าพร้อมแล้วนี่คือแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราฮะ COPPER Dechawat ครับ ส่งเสียงหน่อยกับคอปเปอร์ สวัสดีฮะสวัสดีฮะ สวัสดีครับ กรี๊ดมาคุณพี่กรี๊ดมา อ๋อ กลัวอั้นกลัวพี่เขาอั้น แบบเดี๋ยวกลับบ้านแล้วแบบว่ามันไม่สุดนะพี่น้องมาแล้วอ่ะมันต้องปล่อยให้สุดนะพี่น้องใช่ไหมฮะ
อะไรนะครับ อ๋อ
หล่อไหม นี่ไง
วันนี้เป็นพี่เดชนะครับ
ก่อนอื่นพี่เดชทักทายทุกคนก่อนฮะ
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมคอปเปอร์จากวง BUS นะครับ
เมื่อกี้บอกแล้วว่างานนี้คอปเปอร์มาเพราะว่าเป็นงานพี่งานน้องเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
งานครอบครัวงาน family งานสายใยผูกพันนะคะงานแบบช่วยกันพี่จ๋าน้องจ๋าพี่ชายน้องสาวงาน <laughs> ไม่มีใครห้ามไม่มีใครห้ามพูดไปเรื่อยๆนะฮะเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างฮะที่ได้มาร่วมงานวันนี้กับ
ใช่
Oreo Baby Monster ฮะคอปเปอร์
อืม ก็รู้สึกดีใจมากๆครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับผม เพราะว่านี่ก็เป็นแคมเปญสุดพิเศษเนาะที่มีการรวมกันของขนมที่เปอร์ชอบก็คือ Oreo นะครับ แล้วก็วง K-pop อย่าง Baby Monster นะฮะ เออ น่าแล้วก็ดีใจครับที่ได้เป็นตัวแทน T-pop นะครับที่มีส่วนร่วมกับงานนี้ครับผม
นี่ใน Baby Monster ถามได้ไหมเป็น main ใคร <laughs> ต้องถามไหมยังต้องถามอยู่ไหม
อันนี้ อันนี้ตอบความจริงหรือตอบเอาสื่อ
<laughs> เอาแบบไหนอยากได้แบบไหน เอาความจริงเอาความจริง
ความจริงนะ <laughs> คือเอาจริงๆเนี่ยเปอร์อะเมนอาสะอ่าแต่ว่าถ้าถามว่ารักใครที่สุดเนี่ยก็ต้องชิกิต้าอยู่แล้วเออโตมาด้วยกันอะเนอะโอ้ยเสียงโตมาด้วยกันอะเนาะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะรักใครก็ตามนะฮะแต่ว่า Oreo จัดให้แล้วกับ photocard ของเรากับแพ็ค9ชิ้นอันนี้คอปเปอร์รู้เรื่องนี้ใช่ไหมฮะ
รู้ครับรู้
เราให้มีการสะสม photocard ด้วย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราลองมาแกะดูไหมดีไหมเพราะว่าเปิดมาก็เหมือนเป็นการจุ่มอะเนาะว่าแบบว่าจะได้ใคร
ได้ครับได้ครับ ใช่
ได้ photocard ของใคร
อยากลุ้นแล้วเหมือนกันว่าจะได้ใครวันนี้ครับ
ใจอยากได้ใครอยากได้รูปของใครฮะ
ใจอยากได้ใครเหรอครับชิกิต้าดิครับเออแหมออกงานอยู่ออกงานอยู่ช่วงนี้
โอเคลองดูนะฮะคอปเปอร์
สี่อันนี้เลยใช่ไหมครับ
ได้หมดเลยได้หมดเลยฮะ
อันไหนดีครับ
มี original กับมาร์ชเมลโล่บนเวทีของเรา
อัน ทุกอันไหมหรืออย่างละอัน
เอามาร์ชเมลโล่มารสใหม่มารสใหม่มา
มาร์ชเมลโล่ไหมรสใหม่ ผมว่า
จุ่มนะกันอ่ะ1 ใน 4อ่ะ
ขวาสุดเลยแล้วกันนะครับ
คิดว่าเป็น photocard ของชิกิต้านะฮะทุกคนลุ้นพร้อมกันครับลุ้นพร้อมกันฮะและทุกคนสามารถลุ้นเองได้ด้วยนะครับซื้อแพ็คนี้เลย photocard อยู่ข้างล่างเอาแล้วเอาแล้วเป็นความลับมีลับลมคมใน
เอานะเอานะเอานะ
มาฮะและคอปเปอร์ได้
ได้ทุกคนเลยครับ
เย้
เป็นไงไม่มีใครต้องเสียใจแล้วครับ
โอเค
น่ารักมากน่ารักมาก
แบบนี้ก็สบายใจเนาะ
สบายใจครับสบายใจ
สบายใจโอเคได้การทุกคนไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะว่า member ของ Baby Monster ของเราร่วมออกแบบนะฮะลายใหม่ของ Oreo ด้วยนี่เอาแล้วอยาก
โอ้ โห ครับผม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ขอบคุณมากที่ตื่นเต้นไปกับพี่
ได้ครับได้ครับ
นี่
อุ้ย
อุ้ย
ไง
นะฮะ ไปดูดีกว่าว่า
ครับผม
ลองมาสุ่มดูมาว่า ลองแกะออกมาจะเจอโอริโอลายของใคร
อ่า
ดีไหมฮะ ดีไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ ก็คือสุ่มหยิบมาเลย
ได้เลยได้เลยฮะ
ได้ครับ
ลองดูฮะ หรือถ้าไม่พอใจอยากจะเปิดทุกอันก็แล้วแต่คอปเปอร์ เรามี ยกเวทีนี้ให้กับคอปเปอร์
ได้ครับทุกคนมีเวลาใช่ไหมครับ
มีนะฮะ
แล้วมีใจไหมครับ
ใจมันมีมานานแล้วอะเนาะ ใช่ไหม เออ และลายที่ได้เป็นลายของ อุ้ยไม่น่าเชื่อขนลุกทั้งตัวขนลุกทั้งตัว
คนลุกคนลุก
ขนลุกมากเลยฮะ
นี่ครับพี่นุ้ย อาฮยอนครับ
ว้าว
อ่า นี่นะครับ
นี่แบบนี้
โชว์ให้กล้องดู กินได้เลยไหมครับ
ก็ จะอุ้ยเห็นไหมล่ะ มันอดใจไม่ไหว
อดใจไม่ไหวครับ
ชิมได้เลยและให้รีวิวด้วย วันนี้เป็นนักรีวิวให้พี่หน่อยได้ไหม
โอเคครับ ได้ครับเรื่องกินนี่ต้องยกให้เปอร์นะครับ
โอเคดีเลยฮะ เป็นไงเป็นไงสีหน้าก่อนสีหน้าก่อนก่อนที่จะบรรยายความรู้สึกออกมา
อืม อืม
มันเป็นยังไงฮะ
เคี้ยวแป๊บนึงนะ
ได้ <laughs> มันดื่มด่ำนะมันดื่มด่ำมันละมุนอยู่ในปาก มันเป็นรสใหม่รสมัชเมลโล่มันเป็นอะไรที่ ก็เนี่ย
ต้องเรียกว่า
ยังไงฮะ
หอมหวานครับ
อ่า
อร่อยมากแล้วก็กลิ่นมัชเมลโล่เนี่ยเตะเข้าจมูกแล้วเข้าไปถึงแบบกระเพาะด้านใน
อ๋อมันเป็นยังไงอีกมันเป็นยังไงอีกกลิ่นปุ๊บเตะเข้าจมูกปุ๊บ
ครับผม แล้วก็ เตะเข้าจมูก texture มีความกรอบครับ
นี่
กรอบแล้วด้านในเนี่ยไส้นุ่ม
อ่า
เนื้อครีมนุ่มนะครับ
ครับ
ใช่คือผมว่าผมอธิบายอ่ะทุกคนอาจจะไม่เข้าใจต้องลองซื้อมากินเองนะครับถึงจะรู้
โอเค <laughs> จบตรงที่ซื้อด้วยนะฮะ
นะครับ
โอเคไหมฮะทุกคน
หรือให้เปอร์เลี้ยงไหมครับ ป่าเปอร์ <laughs> เดี๋ยวโทรเรียกจินวุกก่อนป่าคิมป่าคิม
อ๋อ โอเค เอาล่ะ นอกจากบิด ชิมครีม จุ่มนมแล้ว วันนี้ฮะเขามาใหม่ บิดชิมครีม dance กับแคมเปญของเรานะฮะ Twist Lick Dance ของเราอันนี้เลย
อ่า Twist Lick Dance นะครับ
ใช่ถูกต้องฮะ
ใช่ครับ
คอปเปอร์
ครับ
กับ challenge นี้พลาดได้ไหม พี่ถามแค่นี้
พลาดไม่ได้ครับ
พลาดไม่ได้
ผมเชื่อว่าถ้าผมเต้นได้ทุกคนก็เต้นได้ครับ
เฮ้ยถามจริง ขอดูก่อนได้ไหม <laughs> ขอให้ทุกคนได้ตัดสินใจก่อนได้ไหมฮะ เออทุกคน เชื่อคอปเปอร์ไหมฮะ ทุกคนเชื่อคอปเปอร์ไหม
อ้าว
เชื่อไหม
ไม่เชื่อหรอครับ <laughs> เอางี้เดี๋ยวลองดูท่าก่อนลองดูท่าก่อน
ลองดูก่อนเนาะ
ได้ครับ
โอเค
คือให้เปิ้ลเต้นเต้นให้ดูเลยใช่ไหม
ได้ ให้ดื่มน้ำก่อนดีกว่าตอนนี้ให้ดื่มน้ำก่อนเราต้องเคลียร์พื้นที่ไหมเคลียร์ขอเคลียร์พื้นที่นิดนึงฮะคอปเปอร์ นี่ challenge นี้ฮะ
You say
Twist Lick Dance ของเรา
twist lick dance
อยากให้ทุกคนน่ะมาร่วม challenge กันนะคะมาสนุกสนานร่วมกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเนี่ยคอปเปอร์จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยนี่จะฝากไมค์พี่ไหมหรือสามารถได้เลยโอเคได้ฮะได้ฮะ
ฝากไว้ให้
ยากไหม
ไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ฮะ ทุกยังไงฮะยังไง
ง่ายกว่าท่าเต้นบัสครับผม
อุ้ยถามจริงถามจริงคิดว่าทุกคนทำได้เลยไหม
ทำได้ครับทำได้
ทำได้คอปเปอร์เชื่อแบบนั้นนะฮะทุกคนฮะฝังลงไปในจิตใต้สำนึกของเราฮะทุกคนทำได้ฮะและนี่คือ Twist Lick Dance ฮะ Dance บิดชิมครีมแล้ว dance เลยปรบมือกับคอปเปอร์นะครับปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
ครับผม
ขนลุกทั้งตัวเลยเมื่อกี้
ขนลุกเลยครับ
ขนลุกมากเลย
ผมก็ขนลุกเหมือนกัน
ใช่ไหมเพราะว่าอะไร
เพราะว่า มีแบบมันมีท่าเต้นที่ต้องแบบสะบัดตูดนิดนึง ก็เลยขนลุกนิดนึง <laughs> ใช่
ใช่ นอกจากขนลุกเรื่องนี้แล้วเหมือนที่คอปเปอร์บอกเลยว่าดูครั้งเดียวดีอัสจำได้เลย
จำได้ไหม
เรื่องจริง
จำไม่ได้เหรอ
อ้าวตายแล้ว
หรือว่าให้เปอร์สอนไหมให้เปอร์สอน
สอนไหม
ได้ครับ
สอนงั้นขอสัก5คนดีไหมที่จะให้เปอร์สอนดีไหมฮะ
ได้ได้ครับได้ครับ
ได้ไหมฮะโอเคขออนุญาต
ปัดปัด
ปัดปัดคุณพี่ปัดปัด คุณพี่ปัดปัดเร็วปัดคิ้วง่ายกว่าคุณพี่บอกปัดคิ้วง่ายกว่าปัดปัด
ก็ อุอุ
อู้อู้ปุ๊ปุ๊
อุ
ปุ๊ปุ๊
แล้วก็ ไหลไหล
แป๊บนะพี่ขอพูดตรงๆพูดแทน5คนเลยนะพี่ลืมตั้งแต่อี อันนี้ละ
เนี่ย
เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
เป็นปึ๊บ
ปึ๊บ
ซ้ายขวาซ้าย
ซ้ายขวาซ้าย ปึ๊บปัดปึ๊บปัด
แล้วก็บิดบิด
ปุ๊ ปุ๊
แต่แล้วเอาตูดขึ้นด้วยนะครับ
บิดบิด
บิด
บิดบิด
บิดแล้วก็ซ้ายขวา แล้วก็ อ่า
ซ้ายขวาแล้วปึ๊บ
แล้วก็
ปึ๊บ
แล้วก็ อ๋อแล้วก็
ปู้
สะบัดหัวพร้อมกับขาพร้อมกันนะ
ครับปึ้ง
ก็สะบัดแขน
ปึ๊บโอ้ยปึ๊บ ไม่
เออ แล้วก็บิดปุ๊บอย่างนี้
ปึ๊บบิดปึ๊บ
ต่อไปท่านี้ใครหลายๆคนน่าจะชอบครับมันเป็นท่าแบบ
ครับ
สะบัดเอว
สะบัดเอวสะบัดเอว
ลืมแล้วเหรอ เอาลองได้อีกหนึ่งห้าหกเจ็ดแปดปุ๊บ ซ้ายขวาซ้ายอุ้ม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 และซ้ายขวาปุ๊บปั๊บบิดสะบัด สะบัดปุ๊บ
ง่ายมากอย่างไม่น่าเชื่อง่ายมากจนขนลุกและทั้ง5คนครับไม่น่าเชื่อดูปุ๊บเต้นได้เลย
เออ
คุณจะได้เต้นโดยที่มีคอปเปอร์เต้นอยู่ข้างหลังคุณว้ายว้ายตายคุณพี่คุณพี่ อะไร ทำให้ตื่นเต้นทำให้ตื่นเดี๋ยวทั้ง5ท่านหันหน้าออกไปได้ไหมฮะคอปเปอร์จะยืนเต้นตรงนี้ถ้าว่าทั้ง5คนได้เต้นพร้อมกับคอปเปอร์แล้วฝากเพื่อนถ่ายคลิปให้หน่อยได้ไหมฮะ
อ๋อตื่นเต้นตื่นเต้น โอเคครับ
รบกวนได้ไหมฮะโอเคนะโอเคนะฮะโอเคได้เลยทั้ง5ท่านพร้อมนะปุ๊ปุ๊อย่าลืมปุ๊ปุ๊สะบัดสายสายนะคุณพี่ซ้ายขวาซ้ายอย่าลืมนะฮะโอเคหันหน้าออกหันหน้าออกเลยฮะสื่อมวลชนเต็มไปหมดเลยฮะเชิญเลยฮะสู้ๆฮะ
ลองดูนะครับลองดู
ทุกคนนะเป็นกำลังใจให้กับทั้ง5คนหน่อยครับ
สุดยอดครับสุดยอด
พร้อมไหมพร้อมไหมคอปเปอร์พร้อมไหม พร้อมนะทั้ง5ท่านพร้อมนะฮะนี่แหละตัวแทนหมู่บ้านนะครับอย่าให้เสียหน้านะฮะโอเคถ้าพร้อมแล้ว music ครับปรบมือครับปรบมือครับ โอเค
ครับผม
มีอะไรจะบอกกับทั้ง5คนไหมฮะคอปเปอร์
ก็เดี๋ยวเปอร์จะมีลงคลิปเต้นนะครับ ลองไปแกะดูนะครับ
และก็ของรางวัลของทั้ง5คนวันนี้ก็คือให้ไปดูตัวเองในโซเชียล นะฮะที่เพื่อนๆได้ลงแล้วเรียบร้อยขอบคุณครับทั้ง5ท่านนะขอบคุณครับ
ครับผมครับผมครับ
โอ้โหเห็นไหมล่ะมาสนุกสนานมา enjoy ร่วมกันได้เลยมาเต้นกับ
ครับผม
challenge นี้ได้เลยเนาะคอปเปอร์เนาะหมดไหมไม่หมดเพียงเท่านี้ฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะฮะ BR แล้วก็ผู้โชคดีของเราทั้ง20คนได้ส่ง ข้อความเข้ามา
ครับ
ให้คอปเปอร์ด้วย วันนี้จะมี2คนที่ถูกเลือกขึ้นมาและมาตอบคำถามกันบนเวทีแห่งนี้ คนไทยนะโอ้ยคุณแม่ดู international มากเลยฮะ
นี่ครับ
โอเค
เอาละครับสามสองหนึ่ง ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
คุณแม่เกือบตาย คุณแม่เกือบสิ้นลม เกือบสิ้นใจ ขออีกทีหนึ่ง
อ่ะ ขออีกที
อีกทีให้ภาพรวมให้ภาพรวม
ให้ภาพรวมให้ภาพรวมนะครับ
อ่ะคุณแม่นะคุณแม่นะขอบคุณคุณแม่ครับ
ฝากทุกคนเก็บภาพไว้นะครับ
ภาพรวมครับภาพรวม
เพราะว่าไม่น่าได้เห็นบ่อยๆนะครับ
โอเค ฝากไมค์พี่ไหมหรืออยากพูดไปด้วย
ถือไว้ก็ได้ครับ
โอเคโอเค
โอเคนะครับ3 2 1เมียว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  อย่าทำอย่างนี้
ขอ ยังอยู่ไหมคุณพี่ยังอยู่ไหม สิ้นลมไปแล้วเหรอฮะ อยู่ก่อนนะ อยู่ก่อนก่อนนะ ขออีกหนึ่งคน
รอบนี้ทำแล้วกรีดด้วยได้ไหม โอเค
ขอฟังกรี๊ดก่อนได้ไหม จะได้รู้ว่าระดับประมาณไหน
โอเคขอ
ได้ไหม
5 6 7 8มา โอเค
เอาแบบนี้ เอาให้ดังกว่านี้ ขอดังกว่านี้
เดี๋ยวตอนทำขอแบบนี้เลยนะขอดังกว่านี้ด้วยนะ5 6 7
กรี๊ดมากรี๊ดกรี๊ด กรี๊ดฮะกรี๊ดกรี๊ด กรี๊ด อ่ะปรบมือให้คอปเปอร์หน่อยครับทุกคนปรบมือให้หน่อยฮะ คุณวุฒิยังไม่มั่นใจตัวเองเลยจะอยู่หรือเปล่า แต่งานเราอยู่ถึง4 ทุ่มนะฮะทุกคนครับคอปเปอร์สุดท้ายมีอะไรจะฝากกับทุกคนบ้างกับ Oreo Baby Monster ฮะ
ครับผมก็ฝาก Oreo ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรส original รส Marshmallow รสใหม่นะครับหรือว่าจะเป็นรสช็อกโกแลตก็มีนะครับผมก็ฝากทุกคนไปลองดูได้นะครับผมเพราะว่านี่ก็เป็นแคมเปญสุดพิเศษที่ร่วมกับวง Baby Monster นะครับผมอยากให้ทุกคนไปลองมีติดบ้านไว้สักคนละอันสองอันก็ได้ครับแล้วมาเล่นกันว่าทุกคนเนี่ยได้การ์ดของใครอะไรเงี้ยครับผม
นะครับมาร่วมสนุกด้วยกันนะฮะ และทุกคนครับส่งเสียงดังๆให้กับคอปเปอร์
แต่ก่อนอื่นนะครับ
ว่า
ผลงานหน่อยแล้วกัน
โอ้ได้เลยอ๋อขอโทษนะขอโทษนะ
ผลงานช่วงนี้นะครับ <laughs> ครับผมก็ฝากเพลงเพิ่งปล่อยมานะครับประมาณเกือบ1เดือนนะครับผมก็คือเพลง BB นะครับผมมีใครฟังแล้วบ้างครับBB BB
เขาลองได้ด้วยนะเขาไม่ได้ฟังอย่างเดียว
ร้องได้ด้วยเหรอ
ลองให้คอปเปอร์ฟังได้ไหมบีอาร์
ไหนร้องสิ
ได้ไหม หนึ่งสองสาม
ห้าเดี๋ยวเตอร์เปอร์
อ๋อโอเค
เต้นไปด้วยแล้วกันนะ5 6 7 8 Bus beats bounce back beat beat is be the bus
เออ
Beyond is you can trust Boom boom is be the bus Let's step we on the beat เอาประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทุกคนนี่น่าจะเฝ้ารอกันในทุกอาทิตย์นะครับผมก็คือBuzzing Japan นะครับผม on ทางช่อง YouTube ของ BUS Because You I Shine นะครับผมเวลา1 ทุ่มตอนวันพฤหัสครับผม
ครับฝากด้วยนะฮะทุกผลงานเลยฮะคอปเปอร์ครับทุกคน
ครับครับ เจอกันครับเจอกันครับเจอกันครับพี่เบิร์ดครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่
เดี๋ยวกลับมาใหม่ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวเปอร์จะกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวเพิ่งกลับมานะ
กับ กับ PERSES
Make me crazy คุณไงที่แค่ไม่มาก็เธอ believe it ความดูแลจะการกูทั้งหมดแต่กูฉันมา VIP yeah Make me crazy คุณไงที่แค่ไม่มาก็เธอ believe it ความดูแลจะการกูทั้งหมดแต่กูฉันมา VIP yeah
ทุกคนครับส่งเสียงดังๆกับ PERSES
One shot I've got.
สวัสดีครับทุกคนพวกเรา
PERSES
สวัสดีครับ โอเคครับ สวัสดีทั้ง BEUS ทั้ง Mosty ทั้ง PERSES ที่รักด้วยนะครับผม
ครับผม
โอเค วันนี้หลายรอบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวแนะนำตัวกันดีกว่าทีละคน
ครับ
นอกจากพ่อรูปหล่อคนนั้นก่อน
สวัสดีครับ Nay PERSES ครับ
สวัสดีครับ JUNG_PERSES ครับ สวัสดีครับปั๊บ PERSES นะครับ
สวัสดีครับ PLUGGY_PERSES ครับ
สวัสดีครับผม KRITTIN_PERSES ครับ เอาล่ะวันนี้
ครับ KRITTIN
อยู่กับสิ่งที่เราคุ้นเคยตั้งแต่เด็ก
ถูกต้อง
บิดชิมครีมจุ่มนม
ไม่เด็กแล้วนะครับ
อยู่แล้ว แล้วผมอ่ะไม่ใช่บิดอย่างเดียวนะ
ยังไงฮะ
คือถอดไส้ทั้งหมดออกมาหมดแล้วลงไปในนมแล้วคนคนคน
คนใส่ลงไปในนมด้วย
แล้วเอาโอริโอ้ปนๆลงไปจบ
โอ้โห
แล้วคนจะรู้ว่ารสชาติกลมกล่อมขนาดไหน
คุณจะหิวเลยขอลาไปกินกันนะครับ
เดี๋ยวก่อนทำงานก่อนแต่ว่าวันนี้
มีรส
อะไรใหม่ๆ
ถูกต้อง
รสใหม่
ครับ
กับสาวๆคนใหม่
ถูกต้อง
ครับผม Baby Mon อ้าว
เอ้ยอันนี้คนที่เจ็ดแล้วเนี่ย
คนที่ 7 ไงมี1 2 3 4 5 6 7
ว้าว
เฮ้ยจริงๆได้อยู่นะเนี่ย
ปลั๊กกี้ Baby Monster หรอ
예, 안녕하세요. 블랙키 베이비몬스터입니다.
อ้าว
누구세요?
ฮะ
누구?
블랙키 베이비몬스터.
อ๋อ อ๋อ
โอเค นั่นแหละแล้วรสนี้อร่อยมากเราลองชิมกันแล้ว
ครับผม
Marshmallow Cream
จริงครับ กินแล้วแบบ freeze เลยอ่ะ
ฮะห้ามขยับ
ยังไงนะครับ กินแล้วแบบโอ้ freeze ไปกับความอร่อย
ถูกแล้วเขามี challenge เพลงด้วยนะ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้คอปเปอร์มาสอนเรา
อ่า
ใช่ เพราะเมื่อกี้เห็นคอปเปอร์สอนแฟนๆไปแล้ว
ใช่
เดี๋ยวถึงตาสอนเราบ้าง
ใช่
ได้เลย
แต่วันนี้เราทำไมครับปักกี้เราไม่ได้มีแค่สองเพลง
Yeah.
That's it.
เดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อเนาะ
ครับผม
ครับผม
นะตอนนี้พี่อาจจะมีแบบฝนตก
ไม่เป็นไร feel จุ่มนมมาแล้ว feel จุ่มนมมาแล้ว
ใช่
feel เหมือนเราจุ่มนมมาแล้ว
อุ้ยนมเลยเหรอครับ อันนี้เรียกหยาแล้วนะ
อ๋อขอโทษครับ โอเคฮะ
อ่ะ มา
ห้ามขยับ ห้าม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 